สวัสดีครับ ผม นายวชิรวิทย์ จันทร์สว่าง ขอนำเสนอวิดีโอเพื่อใช้ในการรายงานผลการปฏิบัติงานการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วยครั้งที่ 3 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาขอเข้าเนื้อหาเลยนะครับ ข้อมูลของผู้รับการประเมิน เกิดเมื่อวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2540 ปัจจุบันอายุ 28 ปี ภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดกาฬสินธุ์ ประวัติการศึกษา จบปริญญาตรี สาขาวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ที่สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง จบปี พ.ศ. 2562 ต่อมาได้เรียนเพิ่มเติม จบประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครู ที่มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จังหวัดขอนแก่น จบปี พ.ศ. 2565 ประวัติการทำงาน วันที่ 20 ตุลาคม พ.ศ. 2563 สอนที่โรงเรียนกาฬสินธุ์ปัญญานุกูล จังหวัดกาฬสินธุ์ ระดับชั้นบุคคลออทิสติก ในตำแหน่งพนักงานราชการ ในวันที่ 14 พฤษภาคม พ.ศ. 2567 ได้รับการบรรจุเป็นครูผู้ช่วยที่ศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย ปัจจุบันสอนในชั้นเตรียมความพร้อม ห้องบุคคลออทิสติก 3 องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน ด้านที่ 1 วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าแสดงออกทางอารมณ์ กิริยาท่าทาง และการสื่อสารได้เหมาะสมกับกาลเทศะต่อผู้เรียน การพูดจาไพเราะ ใช้เสียงที่จริงจังแบบเข้มๆเป็นบางโอกาส เพื่อให้ผู้เรียนตั้งใจเรียนและไม่เสียสมาธิ ประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกศิษย์และเพื่อนร่วมงาน ปฏิบัติตนตามกฎหมายระเบียบแบบแผน หลักเกณฑ์และวิธีปฏิบัติราชการ ลงชื่อเข้าทำงานทุกครั้ง เขียนใบลาทุกครั้งที่ลา ปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจนบรรลุเป้าหมายหน้าที่ข้าราชการ ทั้งการส่งแผนการสอนตามที่กำหนดเวลา แฟ้มของผู้เรียน เดินทางอบรมตามที่ได้รับมอบหมาย ตัดต่อวิดีทัศน์ของศูนย์ให้เป็นปัจจุบัน ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต รักษาผลประโยชน์ของทางราชการ ไม่มุ่งแสวงหาผลกำไร ด้านที่ 2 คุณธรรม จริยธรรม ข้าพเจ้านับถือศาสนาพุทธได้ปฏิบัติตามหลักธรรม ยึดมั่นในศาสนาที่ตนนับถือ เข้าร่วมส่งเสริมและสนับสนุน เช่น การไปวัด การไหว้พระสวดมนต์ แผ่เมตตา ข้าพเจ้ามีความเต็มใจที่จะให้บริการแก่ผู้ปกครองนักเรียนที่มาติดต่อราชการกับทางศูนย์การศึกษาพิเศษประจำจังหวัดหนองคาย ด้วยความเต็มใจและมีจิตอาสาในการร่วมงานกับทางชุมชน รวมทั้งเพื่อนครู ด้านที่ 3 จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้พัฒนาวิชาชีพและมีการพัฒนาตนอย่างต่อเนื่อง ศึกษาหาวิธีการต่างๆ เพื่อขอเครื่องมืออำนวยความสะดวกในการเรียนการสอน และการดำเนินงานในสถานศึกษา อย่างพื้นที่การเก็บข้อมูลบนคลาวด์ของ Google ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย จนเป็นที่ยอมรับในสถานศึกษา ข้าพเจ้าไม่อาศัยวิชาชีพในการแสวงหาผลประโยชน์ มุ่งมั่นต่อการพัฒนาความรู้ความสามารถของผู้เรียน รัก เมตตา เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุน ให้บริการผู้เรียนทุกคนด้วยความเสมอภาค ด้านที่ 4 การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้าได้นำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาสอดแทรกในกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้เรียน เช่น การประกอบอาหารกินเอง และการประหยัดไฟในห้องเรียน ปิดไฟทุกครั้งเมื่อเลิกใช้งาน ดำเนินชีวิตโดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นแนวทางการดำรงชีวิต โดยไม่ได้เก็บเงินสดเพียงอย่างเดียว แต่กระจายทรัพย์สินไปลงทุนในทอง กองทุนต่างๆ และคริปโต และศึกษาหาความรู้ด้านการเงิน เพื่อลดความเสี่ยงด้านการเงิน ด้านที่ 5 จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าเข้าสอนตรงเวลาและสอนเต็มเวลา ตระหนักถึงความรู้และทักษะที่ถูกต้อง รวมถึงสิ่งที่ดีๆ ให้กับผู้เรียน เป็นที่พึ่งให้กับผู้เรียนได้ตลอดเวลา ทุ่มเทเสียสละในการจัดการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน ด้านที่ 6 จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้ามีเจตคติที่ดีต่อวิชาชีพครู มีความเสียสละ ไม่คิดว่าวิชาชีพของตนด้อยต่ำกว่าวิชาชีพอื่นๆ มุ่งมั่นทุ่มเทในการสร้างสรรค์นวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อให้เกิดการพัฒนาวิชาชีพและให้สังคมยอมรับ รักษาภาพลักษณ์ในวิชาชีพ ปฏิบัติตนในระเบียบวินัย ไม่เคยถูกตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัย องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน ด้านที่ 1 การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้านำผลการวิเคราะห์หลักสูตรสถานศึกษามาจัดทำหน่วยการเรียนรู้ ให้สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ตามหลักสูตร เพื่อนำไปสู่การจัดทำแผนการจัดการศึกษาเฉพาะบุคคล ออกแบบการจัดการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการเลือกสื่อที่สอดคล้องกับวัตถุประสงค์การเรียนรู้ ตรงกับลักษณะของเนื้อหาของบทเรียนและเหมาะสมกับลักษณะของผู้เรียน อาศัยกระบวนการเรียนรู้ที่หลากหลาย กระบวนการเรียนรู้ที่จำเป็นสำหรับผู้เรียน เช่น การเรียนรู้แบบบูรณาการ เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ลงมือทำจริงๆ มีการวัดผลประเมินการเรียนรู้ด้วยวิธีที่หลากหลายและเหมาะสม ด้านที่ 2 การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการจัดสภาพแวดล้อมของห้องเรียน เพื่อเอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน ช่วยให้การเรียนการสอนดำเนินไปอย่างราบรื่น ด้านที่ 3 การพัฒนาตนเอง ผ่านการพัฒนาความรู้ความสามารถด้านภาษาอังกฤษ CEFR โดยผ่านเกณฑ์ 100% ผ่านการเข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการอ่านออนไลน์ ผ่านการทดสอบออนไลน์เนื่องในวันวิทยาศาสตร์แห่งชาติประจำปี 2568 เข้าร่วมประชุมวิชาการ AI ตาที่ 3 หูที่ 4 ที่โรงเรียนราชประชานุเคราะห์ 50 จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมอบรมโครงการพัฒนานวัตกรรมการจัดการเรียนรู้โดยใช้สื่อรูปธรรมที่จังหวัดขอนแก่น เข้าร่วมอบรมพัฒนาศักยภาพการใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลผ่านระบบ Workbox System บนจอทัชสกรีนที่กรุงเทพ มีส่วนร่วมในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ด้านที่ 4 การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าปฏิบัติงานร่วมกันเป็นทีมเพื่อให้งานนั้นสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีและมีประสิทธิภาพในการทำงาน โดยยอมรับและเคารพในการตัดสินใจของเสียงข้างมาก เพื่อให้ได้แนวทางที่ตรงกัน ด้านที่ 5 งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ตามภาระงานของสถานศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มงานบริหารงานทั่วไป ทำหน้าที่เป็นหัวหน้าฝ่ายโสตทัศนูปกรณ์ คอยดูแลความเรียบร้อยของอุปกรณ์โสตภายในศูนย์ เช่น ลำโพง โปรเจคเตอร์ คอมพิวเตอร์ ถ่ายรูปการทำกิจกรรมต่างๆของผู้เรียนและเพื่อนครู ดูแลเว็บไซต์ของศูนย์ ถ่ายทำและตัดต่อวิดีทัศน์ของศูนย์ให้เป็นปัจจุบัน และมีส่วนร่วมปฏิบัติงานที่ได้รับมอบหมายของกลุ่มอื่นได้อย่างเหมาะสม ด้านที่ 6 การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญเกี่ยวกับเทคโนโลยีและการนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ โดยการประยุกต์การใช้โปรแกรม LINE Google Form Adobe Photoshop Adobe Premiere Pro Canva SET Clappr และ Microsoft Office ขอจบการนำเสนอ ครั้งต่อไปเจอกันใหม่ ขอขอบคุณคณะกรรมการ ขอบคุณครับ